สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊ก ป๋อง channel ครับ แล้วก็สวัสดี ทุกท่านที่ชอบใน ดอกกล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับครับผม คลิปนี้ พาเพื่อนๆมาดูดอกกล้วยไม้ ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะสกุลเดียวกันกับ ไอยาเลสครับ แต่ว่าไอยาเลสของเขาใบเขาจะเรียว แล้วก็ยาว ยาวกว่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบรู้จัก ดอกไม้ชนิดนี้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่เขาให้มาครับท่านผู้ชม มันอยู่กับเขานี่โอ้สภาพแย่มากครับ ผมเอามาดูแลประมาณสามอาทิตย์ครับ มันก็ดีขึ้นนะครับ ก็เอามาปลูกไว้กับ ฝาพัดลมครับผมนี่ ที่จริงไม่ต้องมีเครื่องปลูกก็ได้ครับ แต่ผมก็ใส่ๆไป ก็มีมะพร้าวสับแล้วก็ถ่าน เล็กๆน้อยๆครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับแค่ฝาพัดลมก็พอแล้วครับ นี่ฮะ ผมลองมา ให้ปุ๋ยก็คือน้ำยาเร่งรากครับผม แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ฮอร์โมนไข่ครับนี่แหละครับแล้วก็รดน้ำ ทุกวันครับตอนเช้าให้ปุ๋ยก็ ตอนนี้อาทิตย์ละครั้งครับ ก็สภาพดีขึ้นนะครับ โอ้มาแรกๆโทรมมากครับท่านผู้ชม โทรมจริงๆ แล้วก็มีผมก็ รู้สึกว่าเขาจะมี อันนี้ผมแยกไว้ต่างหากนะครับ มันจะมีเชื้อรา นี่ครับ มาใหม่ๆเยอะกว่านี้ครับ ค่อยๆรักษาไป นี่ผมฉีดยากันเชื้อราไว้เรียบร้อยครับ ก็ค่อยๆรักษากันไปครับ ดอกสีอะไรผมก็ไม่รู้ครับ นี่เขาให้มานี่นี่ครับ ถ้าใครไม่มียากันเชื้อราก็ปูนแดงครับไปป้ายเลยครับตรงเนี้ย ถ้ามีก็ดีครับ ส่วนน้ำยาเร่งรากของผมผมก็ใช้กะปิ สองช้อนโต๊ะแล้วก็ เอ็มร้อยอีกขวดหนึ่งครับผสมแล้วก็ฉีดทุก เจ็ด เจ็ดวันนะครับ แต่ถ้า เพื่อนๆคนไหนมี น้ำยาเร่งรากแบบ ซื้อตามท้องตลาด ก็ใช้ได้ครับ ดีด้วย ด้วยสภาพครับผม ผมว่าเขาสดชื่นขึ้นนะครับ มีฮอร์โมนไข่และปุ๋ยเกล็ดครับ น้ำยาเร่งรากครับผม นี่ ต้นนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็นี่ครับ นี่เป็นเขาเป็นรากอากาศครับนี่ เนี่ยด้วยสภาพก็โอเคขึ้นครับ ใบรู้สึกจะเขียว อันนี้น่าจะเป็น อายเลศครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์ครับถ้าสมบูรณ์ใบจะยาวกว่านี้ ต้องใช้เวลาครับ น่าจะยังไม่ออกดอกเดี๋ยว บำรุงดีๆครับปีหน้าน่าจะออกดอกครับผม อันนี้ก็เป็นดอกไม้ป่าครับ นี่ด้วยสภาพก็โทรมครับโทรมมากเลย อ่าก็ดีขึ้นครับเขียวขึ้นครับ ปุ๋ยที่ให้ก็เนี่ยนะครับอย่างที่บอกครับผม อันนี้เป็นรากอากาศเหมือนกันครับ คิดว่าดอกน่าจะสวยนะครับ เนี่ยก้านยังเป็นสีดำ อาจจะเป็นเชื้อราครับผม เดี๋ยวต้องแยกไว้ต่างหากครับผม เดี๋ยวไปติดต้นอื่น อันนี้ชื่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไอ้คนให้ก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปปรึกษาใน อ่าต้องไปถาม Google ซะหน่อย อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหน เห็นแล้วถ้ารู้จักชื่อก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับบอกหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไอเลสแหละครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไอเลสนะครับอันนี้ชวนชมครับ ดอกเริ่มโรยแล้ว ชวนให้ชม ช่วงนี้เดือนมกราคมครับผม แดดไม่มีฝน อยากจะให้ออกดอกก็งดน้ำสักสามอาทิตย์ครับ สามอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งอันนี้ผมงดเดือนหนึ่ง พอครบเดือนผมก็รดน้ำแล้วก็ใส่ ฉีดพ่นด้วย ปุ๋ยเร่งดอกอะครับ ถ้าใครไม่มีก็ผงชูรสกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับฉีดพ่น ทุกๆเจ็ดวันครับ เขาก็ออกดอกให้เราเห็นนี่ โอเคถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับช่วยบอกว่านี่คือต้นอะไรครับผมผมไม่รู้เหมือนกันครับ รากขาวขาว อ่าโอเคครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและก็ท่านๆที่รักในไม้ดอกไม้ประดับ ได้มาดูก็ ถ้าใครชอบก็ปุ๊ก ป๋อง channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ โชคดีมีความสุขครับ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ บ๊ายบาย อันนี้ช้างครับ รอให้บาน ยังตูมๆอยู่ครับท่านผู้ชม ที่จริงผมมีหลายต้นนะครับ แต่ก็เป็นเชื้อรา แต่ว่าไม่พลาดแล้วครับ ผมต้องฉีดยากันเชื้อรา ไว้ตอนหน้าฝนครับ สำคัญมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าบานผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ถัดมานี่ก็เป็นแวนด้าครับ นี่ แวนด้าก็ยังตูมๆอยู่ครับท่านผู้ชม เป็นรากอากาศครับ รดน้ำทุกวัน ปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนไข่ครับ ชอบมาก อันนี้สกุลหวาย เอ้ยไม่ใช่สกุลหวาย สกุลเข็มครับ ก็เริ่มที่จะตุมๆออกดอกครับ อ่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู มันมีแต่ตุมๆครับ ยังไม่บานครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เริ่มแล้วครับ เรื่องสุรนารีครับ นี่ สุดๆครับ เริ่มละ เริ่มออกมีสีชมพูออกมาแล้วครับ เริ่มบานละ หอมมาก หอมมากครับ หอมสุดๆ หอมจับใจจริงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบานจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เอื้องสายฟิลิปปินส์ครับ เริ่มมาแล้วครับ แต่บานยังไม่เต็มที่ครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็เริ่ม เริ่มที่จะออกดอกแล้วครับ แทงดอก แทงดอกมาแล้ว นี่ครับ เรื่องสายฟิลิปปินส์ครับ อันนี้เอื้องสายน้ำนมครับท่านผู้ชม ใกล้แล้วครับ ทิ้งหมดแล้วครับ ใบ เออไม่หมดเหลือหน่อยเดียว นี่เอื้องสายน้ำนม เป็นดอกสีขาว ยังครับรออีกนิดนึง ทิ้งใบหมดละ